เพิ่มเลือด เพิ่มเลือดก้อนเข้าไปครับ FC ครับ เหมาะๆ ตวยกั๋นเมื่อตอนนี้ครับ ใก้จะได้แล้วครับ FC ครับ มาถึงต๋อนนี้ลาบเฮาเรียบร้อยแล้วครับ FC ครับ ลาบได้แล้วครับ สวัสดีครับ สวัสดี FC ทุกท่านครับ แหม ไม่ได้เจอกั๋นหลายวันครับ FC พอดีถ่ายคลิปก่อนหน้านี้ครับ ถ่ายไปแล้ว แล้วทีนี้มันไฟมันลงบ่ได้ครับ อะไรก็เลยตัดต่อบ่ได้ครับ ก็เลยเสียดายขนาด ลงจิ๊นตุ๋นครับ จิ๊นตุ๋นยาจีน เสียดายขนาดเลยครับ เป๋นหยัง อ่ะ วันนี้ลาบดีกว่าครับ ลาบจิ๊นแดงๆ เหมาะๆ ครับ เขียงปี้ตุ๊กต๋าเหมือนเดิมครับ ดอก ผ่อคันแทนามานี่ ใหญ่ๆ หย่อครับ อันนี้เป๋นรังผึ้ง ตับบ่าล่าเราพอเนี่ย เหมาะๆ ครับ วันนี้เฮาจะลาบ วันนี้ลุงอุ๋ยจะบ่ลาบขมนะครับ แต่ว่าจะกิ๋นกับลู่ แน่ ลู่เพี้ย ใส่ดีเหีย เพี้ยหัวดี เหมาะๆ ดอก ย้อยตุ้ยๆ เลย อ่ะ ในส่วนของพริกลาบนะครับ ในส่วนของพริกลาบเนี่ย อันนี้เป๋นพริกลาบสำเร็จนะครับ ลุงอุ๋ยจะเพิ่มนะครับ จะเพิ่มเป๋นหอมขาว หอมแดง จะไคร้ และก็กะปิจี่นะครับ หมกนะครับ ไอ้หมู่นี้เอาไปหมกไปจี่เรียบร้อยครับ ก่อนอื่นตี้เฮาจะทำอย่างนั้น ลุงอุ๋ยจะต้มเพี้ยนะครับ แล้วก็ตำพริกครับ แต่ลุงอุ๋ยมาดูเลยครับ อันนี้เป๋นเพี้ย เพี้ยผสมนะครับ ให้ทำลู่เพี้ยเนาะ เหมาะๆ ครับ ส่วนอันนี้จะเป๋นเพี้ยหัวดีนะครับ FC แกะเลย ใส่เลยครับ ลุงอุ๋ยจะเคี่ยวน้ำเพี้ยไว้นะครับ FC ครับ เคี่ยวน้ำเพี้ยไว้ หื้อมันสุกก่อนนะครับ สุกเสร็จปุ๊บ เฮารอมันเย็นครับ เดี๋ยวเฮาก็ไปกรองนะครับ ไปกรองตวยนะครับ FC อ่ะ เพี้ยเฮาได้แล้วครับ ลุงอุ๋ยปิดไฟแล้วครับ FC อันนี้เป๋นดีนะครับ ใส่ดีไปเลย ขมต๋ายบ่เอาเรื่องครับ ลู่เพี้ย แต่ว่าลาบเฮาบ่ขมนะครับ แต่ลู่เพี้ยเฮาจะเอาขมๆ นะครับ กิ๋นกั๋นเหมาะๆ เฮาจะกรองเอากั๋น นะ เรียบร้อยแล้วครับ รอมันเย็นครับ มา ลาบกิ๋นดีกว่าครับ FC หัวใจ๋สำคัญของลาบมันอยู่ตี้นี่ครับ FC นี่ สูตรใผสูตรมันนะครับ สูตรลุงอุ๋ยจะทำอย่างอี้นะครับ พริกลาบครับ FC ถ้ามันบ่เผ็ด เดี๋ยวเฮาก็เติม โอ้ย อุ้ย เดี๋ยวเฮาก็เติมทีหลังนะครับ กะปิหมก กะปิกี่ครับ FC ลืมบ่ได้นะครับ เอ้า เหมาะๆ ครับ อ่ะ ไป ลาบครับ ลาบ FC ก่อนอื่นครับ FC เครื่องในวันนี้ลุงอุ๋ยจะใจ๊แบบสะดุ้งน้ำ เอ้ย สะดุ้งน้ำฮ้อนนะครับ ไปลวกให้หน่อยนะครับ เคี้ยวบ่ค่อยดีครับ ตี๋นใหญ่ล้ำไปก็เคี้ยวยากครับ ตี๋นบางๆ ก็ปอแล้วครับ FC บางๆ ขนาดนี้ แก่แล้วครับ กิ๋นอะหยังก็ลำบาก ย่อเลย 3,000 หลืบนะครับ FC ดึงเลย นี่ ดึงเป๋นอันเป๋นอันเลยครับ เหมาะครับ เหมาะ ซอยครับ FC เดี๋ยวเฮาไปสะดุ้งน้ำฮ้อนเหียหน่อยครับ FC เพราะว่าส่วนมากนะครับ ส่วนมากตางบ้านลุงอุ๋ยนะครับ เปิ้นจะบ่ค่อย บ่นิยมครัวในดิบนะครับ เปิ้นจะไปสะดุ้งน้ำมันกา สะดุ้งน้ำกา อย่าครับ คลิปก่อนหน้านี้ตี้ลุงอุ๋ยบอกไป ลุงอุ๋ยเสียดายขนาดครับ ลุงอุ๋ยสอนทำเนื้อตุ๋นนะครับ หรือก๋วยเตี๋ยวอะครับ ตุ๋นทำก๋วยเตี๋ยว เป๋นว่าไฟล์เสียครับ กู้บ่ได้ครับ เสียดาย เสียดาย เป๋นหยังครับ วันนี้มากิ๋นลาบตวยกั๋นลำๆ ครับ ได้กิ๋นเมินนะครับ FC ซอยไว้นี่เป๋นอย่างเป๋นอย่างครับ เนี่ยคนเดียวครับ คนเดียว กิ๋นคนเดียว อ่ะ เรียบร้อยครับ FC สะดุ้งน้ำมันครับ เอ้ย สะดุ้งน้ำครับ เอาละ น้ำเดือดแล้วครับ FC นะ สะดุ้งน้ำเหียหน่อยครับ เอาละ FC แค่นี้ก็พอแล้วครับ แค่นี้ก็พอแล้ว นะ แค่นี้ก็พอแล้วครับ มา FC ลาบเหมาะๆ จะลุงอุ๋ยแล้วครับ จี๊ดเหมาะขนาดครับ เกลือครับ ลุงอุ๋ยจะเอาเกลือใส่หน่อย บ่ใส่นักครับ ใส่นักเดี๋ยวมันเค็มครับ เสียงลาบตี้มันตึงเพราะแต๊ๆ นะ เดี๋ยวเซาะเลือดก้อนก่อนครับ FC ใส่เลือดก้อนไปครับ FC ลาบง่ายหน่อยครับ ลาบเหมาะๆ เพิ่มเลือด เพิ่มเลือดก้อนเข้าไปครับ FC ครับ เหมาะๆ ด้วยกั๋นเมื่อตอนนี้ครับ ใกล้จะได้แล้วครับ FC ครับ มาถึงตอนนี้ลาบเฮาเรียบร้อยแล้วครับ FC ครับ ลาบได้แล้วครับ ลาบได้แล้ว ได้แล้วครับ อ่ะ หน้าที่ต่อไปกลนครับ ส่วนอันนี้เป็นผักไผ่หอมด้วนนะครับ FC ผักไผ่หอมด้วน ต้นหอมผักชีครับ ขาดบ่ได้นะครับ ลาบนี่นะครับ ซอยครับ ขาดนี่หมดสิทธิ์เลยครับ ลาบบ่ลำเลยครับ อ่ะ เรียบร้อยครับ กลนดีกว่าครับ กลนลาบครับ FC มา กลนเพียวๆ เลย นี่จะมาใส่เลือดนะครับ พริกลาบเฮาจะเหลือไว้หน่อยนะครับ เหลือไว้เดี๋ยวเฮาจะเอาไปใส่กับอันขี้เพี้ย ลูกเพี้ยเฮาครับ เหนียวๆ ลาบเหนียวครับ เหมาะๆ เครื่องในใส่เลยครับ เครื่องในนักขนาดครับ ร้านปี้ตุ๊กต๋าหื้อมานักขนาด เอาละ มาถึงเวลานี้ก็แมวนัวครับ เอฟซี ใส่นักก็ลำนัก ใส่น้อยก็ลำน้อย บ่ใส่ก็บ่ลำครับ หอมขนาดครับ เอฟซี นี่ขออนุญาตชิมก่อนนะ ใช้มือเลยครับ โอเค ผักใส่เลยครับ เหมาะครับ เอฟซี เหมาะขนาด อ่ะ เรียบร้อยแล้วครับ เอฟซี ครับ อันนี้จะเป็นเพี้ยนะครับ เอฟซี อันนี้เป็นพริกลาบ พริกลาบใส่ไป แมวนัวนิดหน่อย เกลือนิดหน่อย ลาบนิดหน่อยครับ เนี่ยครับ เดี๋ยวเราจะกิ๋นกับลาบเหมาะๆ ครับ เอฟซี ชิมให้ดู ขมต๋ายบ่เอาเรื่องครับ เอฟซี โอเค กิ๋นข้าวกั๋นดีกว่าครับ มาเมาะๆ ตวยลุงอุ๋ยครับ เรียบร้อยครับ เอฟซี ลาบเมื่อตอนเฮา มา กิ๋นกับลูกเพี้ย ไปเลยครับ กิ๋นข้าวด้วยกั๋นครับ มาลำๆ ตวยลุงอุ๋ยครับ เอฟซี ลาบเฮา ลาบลูกเพี้ย เหมาะแต๊ๆ ครับ ผักกับ อันนี้ลุงอุ๋ยซื้อเป๋นชุดมาจากนั้น กาดจตุจักรเลยนะครับ เปิ้นมีขายเป๋นชุดครับ ชุดละ 10 บาท มีหมดครับ มียอดมะกอกก็มีครับ นี่ ยอดมะกอก เหมาะๆ อันนี้จะเป๋นนั้นมะเขือส้มแจ้น้ำปลา มาเด้อ มาเด้อ กิ๋นข้าวด้วยกั๋นครับ เหมาะ ได้กินเมื่อแล้วครับ ตั้งแต่ ปีใหม่แล้วครับ หอมขนาดครับยอดมะกอก <coughs> หอมยอดมะกอก เด็ดครับเด็ด มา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 ด้วยกันครับ ฮ้อน ยอดมะกอก ถั่วพู เอาลาบไปหน่อย กำใหญ่ๆ เผ็ดก็เผ็ด ฮ้อนก็ฮ้อน อร่อยครับ FC ลองไปทำดู โดยเฉพาะหลู้เพี้ยนะครับ สำหรับคลิปนี้นะครับ ลุงอุ๋ยก็ขอขอบคุณ FC ทุกท่านนะครับ ที่เข้ามาติดตามนะครับ ครัวลุงอุ๋ยลุยกินลุยเที่ยว ถ้าถูกใจในช่องของลุงอุ๋ยนะครับ อย่าลืมนะครับ กดติดตาม กดกระดิ่ง กดซับสไครบ์ กดไลค์ กดแชร์ลุงอุ๋ยด้วยนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อๆ ไปครับ สำหรับคลิปนี้ลุงอุ๋ยขอตัวลาไปก่อนแล้วครับ เจอกันใหม่คลิปหน้าครับ ดูว่าคลิปหน้าลุงอุ๋ยจะทำหยังเนาะ สำหรับคลิปนี้ สวัสดีครับ ลำแต้ๆ